จังหวัดร้อยเอ็ด มอบกำลังใจให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัย ร้อยเอ็ดส่งกำลังใจมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มอบความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัย เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ให้แก่ครอบครัวนายวิเชียร ประโยชน์ศิริ ผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอเสลภูมิ เนื่องในเหตุการณ์ฝนตกหนักทำให้แม่น้ำชีและลำน้ำยังเอ่อล้นตลิ่ง ส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมาก การมอบความช่วยเหลือครั้งนี้ไม่เพียงบรรเทาความเดือดร้อน แต่ยังเป็นกำลังใจให้ครอบครัวและชุมชนก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกันคมกฤช พวงศรีเคน ข่าวภาพ จังหวัดร้อยเอ็ด พี พี นิวส์ ไทยแลนด์ รายงาน.